สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนา จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม พระพรหมวชรสุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกสิตาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการทำความดี และประชาชนอย่าง
ประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์
และปฏิบัติย่าง
ถวายพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม โดยมีนายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา
ของกองทัพเจ้าทั้งหลาย
คณะผู้บริหาร กระทรวงวัฒนธรรม องค์กรเครือข่าย ประชาชน เข้าร่วมในพิธี ณ อาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดอาวุธวิกสิตาราม เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร
พิธีเจริญพระพุทธมนต์
นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าว
และมอบถุงยังชีพพระราชทาน
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเมตตากรุณา
ว่า เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี
เพื่อบำบัดทุกข์อยู่ในดวงใจ
นารีรัตนราชกัญญา
ของแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์กุศล
8 มกราคม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
2569 กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมการศาสนา จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และมอบถุงยังชีพพระราชทาน ถวายพระกุศล ภายในพิธีประกอบด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ หรือการสวดพระปริบทต่างๆ ของพระสงฆ์จำนวน 10 รูป ซึ่งพระปริตรหมายถึงเครื่องป้องกันอันตรายจากภายนอก อานิสงส์ที่ได้รับจากการสวดพระปริตรนี้ บังเกิดขึ้นจากอานุภาพของพระรัตนตรัย และเป็นผลของการเจริญเมตตาภาวนา เพราะพระปริตรกล่าวถึงอานุภาพของพระรัตนตรัย และการเจริญเมตตาเป็นหลัก ดังนั้นการเจริญพระพุทธมนต์สวดพระปริตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา มีอานิสงส์ให้พระองค์ท่านทรงประสบความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรือง ได้รับชัยชนะ ทรงแคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตราย ทรงมีสุขภาพอนามัยดี และทรงมีอายุยืนยาว นอกจากการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่าน ซึ่งถุงยังชีพดังกล่าว พระองค์ท่านทรงพระราชทานมา เพื่อให้เชิญมอบแก่ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ที่อาศัยอยู่ในชุมชน วัดอาวุธ วิกสิตาราม โดยผู้นำชุมชนและสำนักงานเขตบางพลัด เป็นผู้คัดเลือกมาจำนวน 40 คน นับว่าเป็นกุศลมงคลที่พวกเราชาวไทย จะได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศล สำหรับส่วนภูมิภาค กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมการศาสนา ได้ทำการสนับสนุนงบประมาณ ให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระกุศล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมและความเหมาะสมของจังหวัดนั้นๆ
เราพสกนิกรชาวไทยทุกคนก็จะทราบว่าเป็นวันคล้ายวันประสูตินะครับ 8 มกราคมของ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนรีรัตนราชกัญญานะครับ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาร่วมกับภาคีเครือข่ายก็ได้จัดพิธีนะครับเชิญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับก็ เป็นการดำเนินงานตามภารกิจโดย ของกระทรวงในเรื่องการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับวันนี้นอกจากมีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลแล้วก็จะมีกิจกรรมหนึ่งก็คือเรื่องของการมอบถุงยางชีพพระราชทานซึ่งท่านได้พระราชทานมาให้แก่ทางกรมการศาสนาได้พระราชทานให้แก่ ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและผู้ป่วยติดเตียงที่นี่ซึ่งทางสำนักงานเขต มาเป็นผู้คัดเลือก คนที่เหมาะสมมารับนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นการดำเนินงานก็คือว่า <coughs> เราได้ รับพระอนุญาตนะครับให้อัญเชิญพระมหาพิทัยของพระองค์ท่านนะครับมาทำเป็นพัดรองและก็ ย่ามนะครับถวายประธานสงฆ์แล้วก็พระสงฆ์ที่มาเจริญพระมนต์ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านก็ น้อมใจกันนะครับสำนึกพระมหากรุณาธิคุณและก็ความจงรักภักดีโดยการ ลงนามถวายพระพรผ่านเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการในพระองค์และก็ทำความดีถวายพระองค์ท่านด้วยครับ